หนูจะม่วง กรงนั้นหนาวไหมกรงนี้ไม่หนาวครับ ขาช้ำนิดนิดหน่อย ขาช้ำตรงหน้าขาแล้วก็ตรง
เกิดเป็น
ตรงขาข้างหลังด้วย ก็น่าจะหายดีแล้วครับ
โอ้ถ้ามันจะหายเร็วขนาดนั้นมันน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
แม่
<laughs> ถ้ามันจะหายเร็วขนาดนั้นมันน่าจะไม่ใช่แล้วแหละ
เอาก็พี่เขาถามว่าหายดีหรือยังไง
มันก็ยังไม่ดีแต่มันก็ไม่เจ็บ
เออมันก็ยังไม่ดีแต่มันก็ไม่เจ็บขนาดนั้นแล้วครับ มันน่าจะเป็นแบบว่า
It's only seven oh three.
ช้ำๆขาข้างหลังช้ำม่วงละ
<laughs> My gosh.
อันนี้แกงสับปะรด ของชอบเลยไม่คิดว่าที่นี่จะมีขายนะ
อืม
แต่ก่อนชอบกินมากของยายเรียน
So my my my
แล้วก็มีคุณแม่ทำไปให้กินด้วยอยู่หน้าเวที
conversation with U S A A worked.
อืม
I knew you could handle it. Why I didn't ask any questions. I had confidence.
หายไวๆนะครับขอบคุณครับ
เวอร์อะไรมีความคิดมีความ ละเอียดมีความคิดเรื่อง
มันก็มี ตรงต้นขาที่มันช้ำ
You all look like two millennials sitting here.
เพิ่งเห็น
Well, I mean, I'm just
Electronic devices.
ว่าอยู่ทำไมมันเจ็บ
I'm a mogul.
ส่วนใหญ่เขาไม่ได้ทำเวอร์หรอกแต่เขาทำ
I'm a tech mogul.
ทำ
I'll tell you what you are.
มี
What are you
ดีที่มันไม่ตกลงไปแล้วมัน มี
Tell me what I am.
เด็กมีอะไรข้างหลังอะไรแบบเนี้ย ดีที่มันทะลุลงไปแล้วมันเจอปูน
A what?
ก็โอเคหายดี อร่อยมาก
What? Pain in the ass.
แม่รีบกินอย่าเล่นแต่โทรศัพท์
Thank you.
หา
Thank you so much. Love and sweetness and forgiving nature. Oh my.
แกงใหม่ดิ
<laughs>
ข้าวหมดยังข้าวหมด
Glad
เนี่ยเขาให้มานิดเดียวเองนะ
Oh gosh.
หมดสิ
I love.
คอนสิงเรคคอร์ดมีรับเชิญนอกค่ายไหมรอบสุดท้ายของสิงห์เรคคอร์ดไม่มีครับ
เนาะ อืม
เพราะว่า ติดต่อไปหลายๆท่านแล้ววันนั้น ไม่ค่อยมี คนว่างเลยเราก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะ จัดขึ้นมาที่เป็นสิงห์เรคคอร์ดสิงห์เรคคอร์ดจริงๆเลยเป็น
So are we ready, boys?
ให้ทุกคนได้ขึ้นยานในวันที่ ยี่สิบเก้า
Go the ladies' room before I go.
เราจะพาทุกคนไป รำลึกความทรงจำของพวกเราชาวสิงห์เรคคอร์ดว่าผ่านมา
I can make it.
ผ่านมามีจุดเริ่มต้นยังไงผ่านคอนเสิร์ตมากี่คอนเสิร์ต
รถไฟฟ้าที่
เตรียมขึ้นยานได้เลยนะครับ
จากเชียงใหม่กลับมาถึงขอนแก่น
เป็นอีกหนึ่งคอนที่ จะตั้งใจทำให้ดีที่สุด
Thank you very much.
Thank you very much for coming
Thank you.
from New Orleans and
Sweet.
It was lovely.
yeah. And how long you be in Chiang Mai?
Thank you. Till
In
รอซื้อ live stream
Two more days.
What?
two more days.
And then
live stream จะเปิดขายในปีหน้านะครับ
It's in Bangkok, so we made by uh, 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 Suprinya the the Krung Thai.
Yeah.
เจอกัน ยี่สิบเก้านะ
okay, here too.
ใครซื้อบัตรแล้วบ้าง
Um, actually, like our favorite one is is like uh, just opposite of the
ปฏิทิน ปล่อยขายใน
Wat Arun.
ต้นปีหน้าครับ
What? Oh, oh, it's on the other side of the river?
Yeah, it's called Tha Siang. Yeah.
Oh,
ตารางงานมกราน่าจะออกประมาณวันที่
Yeah, Tha Siang. I think it's fully booked.
ยี่สิบเก้าครับ แต่ตอนนี้ทำเสร็จแล้วเรียบร้อย
I I I you know it's always fully booked like all year long because it's just like a
okay.
That's good.
opposite of the
Is it across the river from Wat Arun?
um across the river, and then we have a pier.
Oh, okay. So it's got the view from the
We have our own pier and
ขาก็ ช้ำเขียว ตอนนี้ช้ำ
Okay.
เริ่มช้ำเขียว
and they just cross pier and come
แล้ว
Okay.
to the pier and then go to the
Well, I'm glad we enjoyed it.
river. But we have the um, Sathorn is good too.
Mm-hmm.
In Sathorn and in Thonglor.
So Sathorn Street. Okay.
I think Sathorn will be like more spacious to
Okay. And they have uh, Soi fifty, Thonglor Soi fifty-five.
the yeah.
Okay.
Or if you want something like um more like um Isan
Okay. Mm-hmm.
in Bangkok, you can go to Som Tam Bird.
Okay. Somtam Bird.
Yeah, Som Tam Bird in Saladang.
Okay. Okay. All right.
Yeah, I think it's good too.
กดจนโทรศัพท์พัง ตอนนี้ชง
Thank you so very much.
And
ชงทักมาบอกว่าสามารถกดจองได้แล้วเรียบร้อยนะครับ
traveling back home safely.
Yeah, well, thank you.
Yeah,
And you too back to Chiang Mai.
เอาอะไร
yeah. สวัสดีครับ
จองบัตรแม่จองบัตรหรือยัง
บัตรอะไร
หืม
บัตรอะไร
บัตรสิงห์เรคคอร์ดไง
Bye bye. Thank you so much.
อืม ขอบคุณประวานด้วยนะครับ อร่อยมาก กินกับข้าวพอดีเลย
กินน้ำพริกไข่ปูอยู่
อร่อยมาก
เออน้ำพริกไข่ปูอร่อย
อร่อยทุกเมนูเลย อร่อย อร่อยทุกอย่าง อันนี้กุ้ง กุ้งแพเดี๋ยวให้ดู ได้ยินเสียงความกรอบของมันนะ อร่อยมาก
เป็นไร
ไม่ ที่ว่า คือว่า พี่เออะเป็นคนที่แบบว่า เคยเคยคุยกับฝรั่ง แบบ แล้วที่ว่าคือฝรั่งเขาเหมือนจะอยู่ที่เขาบอกว่า
น้ำพริกไข่ปู
wonderful beautiful lovely good good คือถ้าเป็นอย่างนี้เขาก็จะด่า นะคือ
ไม่แต่ถ้าด่า
ดูมันแตกต่าง
ถ้าด่า
มันไม่เหมือนคนไทย
ถ้าด่าคือแบบแย่จริงเขาถึงด่า
เออ
เข้าใจไหม
แล้วเออว่าว่าอย่างนี้ต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะ
แซ่บอีหลีเด้อ
พี่ก็เคยเจอนะที่แบบ
คอนแลนชอบกินผักกะเพราเผ็ดๆกับไข่ดาว
ที่นิวยอร์ก เยอะมากแล้วคือ คือแบบพูดดีมากคือนี่ก็มาไม่ได้เอาใจ ให้ดูแบบว่ามันดี มันดีอะไรว่ามันมันดีอะไรทุกอย่าง เขาลูกชายเขาคือแขกแขก
อืม
เขากำลังสร้างบ้าน
เดี๋ยวเราให้ดูขา ขาเราไม่น่าเป็นไรมาก ขาโอเคดี นี่คือขา นี่คือแผลที่ขา ข้างๆก็ไม่เป็นไร ได้อยู่ แต่แค่นี้มันไกลหัวใจครับน้องๆ แม่ได้แต่โทรศัพท์ดิ กินข้าวกินข้าวกินเยอะๆ จะได้มีแรงไปซักผ้า แม่ก็ต้อง ตอนนี้ ราวตากผ้าในห้องยังหักออกมาเลย มันหนักเสื้อมาก หายบ๊ายบายนะ ขอบคุณครับ
โอ้ยน้องปายรูปที่แม่ยืนทำไมไม่เห็น
ยืนอะไรยืนแค่ไหน ก็ส่งไปแล้ว หายแล้วมั้งแฟนดูแลดีทุกวัน ถ้ามันหายดีก็คงไม่เจ็บขาอย่างนี้หรอกเธอ เป่าเพียง ใส่เสื้อสีสดใสครับลืมธีมวันนึกว่าแต่วันนี้เป็นวันคริสต์มาสเลยใส่สีแดง อุ้ยแต่ก็วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนี่
ที่หกวันนี้
เอาเหรอ
สมอง เริ่มละ
อืมสมองเริ่มเบลอช่วงเนี้ย แล้วกลับไปจะไปนั่งเล่นเกมก่อน ขอบคุณปาวาน ไปอายุยี่สิบเจ็ดครับ
เอากระเด็นกระดอน
นักรบมันย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับทุกคน เราพร้อมที่จะสร้างตำนาน แม่รู้สึกยังไงที่ ตกเวทีลงไปครับ รู้สึกใจหายตกใจ
ใจหายตก แม่มาเห็นตอนตกแล้ว
เหรอ
อืม แม่มาเห็นตอนมันตกแล้ว
แม่ก็เลย แล้วแม่ก็เลยอุทานว่า
แม่จะได้อุอุอุทานที่ไหนก็เห็นมันเห็นแวบๆตกลงไป
ดูแลรักษาสุขภาพด้วย ตอนนี้สุขภาพน่าจะเต็มร้อยแล้วคงจะไปฉีดวิตามิน เข้าร่างกายซะหน่อย มันจะทำให้เรา ไม่เจ็บไม่ป่วย
ต้องไปถามหมอใช่หรือเปล่า
หืม
ต้องไปถามหมอใช่หรือเปล่า
ใช่สิ
อืม เพลงเพลงหลัง
อ๋อ ขอบคุณมอเตอร์ไซค์จากพี่ต้นไม้ด้วยนะครับ ฝากคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมด้วยนะครับ คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
เสียยังเสียแม่กินข้าวอยู่
คอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า <laughs> Once on the Moon ครั้งหนึ่งบนดวงจันทร์ อ่านเมนโอนยี่สิบโอนมาเลย ค่ะไม่เจ็บแล้วครับทุกคน หายห่วงได้ กินข้าวกับแม่ครับ
จังหวะที่ เสียงดังอีก แต่ที่นี่มันเหมือนก็ปิด อ่า
ทานข้าว ทานข้าว เย็นนี้รอบที่สอง ปกติแล้วจะทานข้าวตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะ
อืม
วันนี้มาทานอีกค่ะ เพราะว่า แม่เนี่ย ชอบอยู่บ้านไม่ชอบออกนอกบ้านแต่ลูกชอบออกนอกบ้าน
ลูกไม่ชอบอยู่บ้าน
ลูกไม่ชอบอยู่บ้าน ก็เลย ก็ต้องมา มาเป็นเพื่อนกัน บางทีตัวเองอยากไปไหนก็ต้องชวนเขาเหมือนกัน
อืมแล้วเขาก็
เขาก็ต้องไป
ไม่ไป
เขาก็ต้องไปเป็นเพื่อน เพราะว่ามี อะไรนะ เป็นครอบครัวที่หรรษามาก
อันษาเรื่อง
เอาทานข้าวเนี่ยสั่งมาเยอะแยะเนี่ยทานให้หมดนะ
หนึ่งสองสาม
อ่าทานให้หมด
รวมบทเรื่องสั่งอาหาร
แต่
พอ
คนดูอะไรนะ
ซื้อบัตรหน้างานได้ไหมซื้อบัตรหน้างาน อืม ไม่ได้ครับต้องซื้อผ่านแอป ซื้อผ่านแอปแล้วก็ค่อยเดินเข้างานก็ได้ครับในวันที่ยี่สิบเก้าทุกคนอาจจะซื้อ ซื้อบัตรตอนเช้าแล้วก็เดินเข้างาน ตอนเย็นอะไรแบบนี้ได้เลยเพราะว่ามันจะมี คิว อาร์ code ในการเข้า ในการเป็นบัตรเข้างานเข้า มันจะเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ครับ จำกัดจำนวนไหม อยู่ที่ เจ เจ มอ น่าจะบรรจุคนได้เกือบ สองพัน ท่านครับ
เอา
ฮะ
เก้าอี้มันแคบขนาดนั้นเลยเหรอสองพัน
ไม่มีก็ไม่มีเก้าอี้ให้นั่งนะทุกคนต้องยืน
ยืนเอา เอา
เพื่อรับชมความเท่ของไฟแสงสีเสียงที่เราจะจัดลงไป
เวอร์เวอร์หรือเปล่าวะ
ไม่เวอร์ อุตส่าห์เช่าไฟมันตั้งแพง วันเริ่มกี่โมงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวบอกแจ้งรายละเอียดอีกทีตอนนี้ยัง ยังไม่ confirm ไม่แต่ร่างไว้เป็นคร่าวๆแล้ว ปูเสือไม่ได้ครับให้ปูเสือเราจะริบเสือไว้ ตารางงานออกเดี๋ยวออกประมาณวันที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า สามสิบตอนสิ้นเดือนนี่แหละ สำหรับที่ บัตรฟรีเหรอบัตรฟรีไม่มีนะครับ สนับสนุนคนทำงานเนาะ แม่แม่จะยืนไหวไหม เดี๋ยวเก้าอี้ไปเอง ถ้าใครที่เอาเก้าอี้มานะครับเดี๋ยวจะลิฟต์ให้หมดเลยกับเสือ คนแก่แม่แม่ยืนนานได้กี่ชั่วโมง
สามสิบนาที
<laughs> ทำไมยืนได้น้อยจังเลย
ไม่ชอบยืน ปวดขา
<laughs> แม่ยังไม่ยืนเลยแม่ก็ไปนั่งรอข้างนอกนะ
นอนอยู่บ้านเลย
ไม่ไม่ไม่ บัตรผู้เฒ่า หรือว่าแม่จะซื้อบัตรผู้เฒ่าล่ะ
เราไม่ได้นอน
บัตรคนแก่ วี ไอ พี ห้าพันห้า
ตอนเขาสองนะ
เดี๋ยวจะจัดที่พร้อมเตียงนอน
สอง
นอนดูคอนเสิร์ต
มันก็ต้องอยู่สองนะ
แม่ไม่ชอบกรุงเทพ
<laughs> แม่ชอบอะไรแม่ชอบ ซี เอ็น พี House C ซี เอ็น พี House ที่จะปลูกต้นอินทผลัม
ปลูกแล้วไม่ต้องที่ปลูกที่จะปลูกปลูกเรียบร้อย
ต้นกาแฟ
มีรั้วรอบขอบชิดไม่ให้ใครไปเหยียบ กลัวมันตาย
อ้อมรั้วอ้อมนู่นอ้อมนี่
อ้อมไว้อ้อมไว้
สูบปลามีปลาเยอะไหม
หืม
ก็เอาไม่ต้องสิแล้ว
แต่ไม่กินเอาไปปล่อยสาใหญ่หมด
ไม่ได้กิน
ก็กินก็กินแต่ปลาช่อน เป็นปลาทับทิมปลาอะไรไปปล่อยสาใหญ่
เอาปลาหมอไปปลูกเลยโอ้
ยัง
ปลาหมอไปเลี้ยง
ได้อยู่นะ เดี๋ยวดูเลย
มีปลาหมอมีปลาสลิด
อืม
มีปลาสลิด
โอ้ลิลล่า
จะเลี้ยงกุ้งแม่น้ำมีบ่อหนึ่ง
ช่วยกันโหวตสนุกหรือยังวันนี้ ยังไม่ได้โหวตเลยแต่คะแนนเราลดลงไปเยอะมากเลยนะ แอบมองเธออยู่นะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันโหวตต่อให้ได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลแต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลา
ดู เขาก็ให้
มาโหวตวันละโหวตสองโหวตวันละโหวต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 ไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆนะคะ
ให้รางวัลเราดู
แม่อีก
แม่บวชวันละร้อยเที่ยวเลยนะ
แม่โหวตยังไงเราร้อยเที่ยว
ก็เวลานั่งก็บอกว่า
รู้นี่มันใส่กัน
โหวตได้วันวันพูดถึงก็บอกว่าไม่จำกัด
อ่า
อ่า
แล้วแม่โหวตยังไง
ก็กดมันมีเครื่องหมายถูกต้องด้วยใช่ไหมแล้วก็กดไปมั่วๆมั่วๆมั่วๆก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหยุด
อืม
ก็ไปหาทำมันอื่นไป ก็มาทำใหม่อีก
อืม
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกดผิดกดถูกบ้างสรุปแล้ว ได้ไม่ถึงสิบเที่ยว
สรุปแม่ก็ไม่ได้โหวต
โหวต โหวตเป็นบ้างไม่เป็นบ้าง
เสียงอะไรเสียงน้ำตกข้างๆเนี่ย
เนี่ย เอาคนไทยไปปิดแล้วก็ดูภาพปิดได้
ใส่เสื้อกำนันมาก
เราอะไรดี
ใส่เสื้อกำนันแล้วก็ใส่สร้อยทอง
อุ้ยน้องไป
อะไร
นี่นี่นี่จนหมดแล้วบอกข้าว
พอแล้วอิ่มแล้ว
เอานี่
ยังไม่กินวันนี้
ไม่ต้องไปฉีดวิตามินตัวนี้เนี่ย รู้ไหมมันคืออะไร
ขมิ้น
ถูกต้อง
มันก็ไม่กินไง
โอ้ยอร่อย มันเป็น อ่าสมุนไพร
แล้วก็ เอาจริง
มันเป็นสมุนไพรกินเถอะ
กินเยอะ
อืม
ต่อ
กินอาหารให้หมดกินอาหารให้หมด
พรุ่งนี้
ทำลายหลักฐานเร็วเข้า
เราหากินในปากชมหน่อยแล้วไปเชียงคานไกล
หมูชมวงนั้นเหลือเยอะนั่นน่ะ
ไม่ไม่หมายความว่า
แล้วตอนเย็นไง
ตอนเย็นไงหมายความว่าตอน
ตอนเช้าก็ไปลองดูไปกินเชียงคานก็ได้ ไปหาอะไรกินเที่ยวเชียงคาน
ไม่ซื้อซื้อเบียร์
ไปกิน
ซื้อเบียร์กินที่เชียงคาน
ได้
ตอนหน้าชวนไม่
ก็ซื้อของที่ปากชมไง
ไม่มา เพราะว่ากินอาหารเขาไม่หมด
ซื้อของที่ตัวอำเภอปากชมไม่ต้องไปเชียงคาน
แม่ก็ห่อกลับไปกินสิ
เชียงคานอะไรขึ้นเลย
มันหาไม่ได้มันนิดเดียวเอง
ทำไม
อ่าตอนเช้าไปนอนเอ่อไปหาอะไรกินที่เชียงคานนะถูกแล้วแต่ว่า
อืมมันหมดแล้วเนี่ย
ก็หมูชะมดชะมวงอ่ะ
ตอนเย็นเดี๋ยวเราก็ซื้ออะไรกินอะไรในปากชมนั่นแหละก็ไป
มันหมดแล้วมันอะไรนิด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 เอง
เรากินอาหารไทยมันต้องกินแบบไทยๆป่ะ
ซื้อจากกิโลอำเภอก็ไป
ความอร่อยหรือว่าอาหารอะไร
โอ้ยจากตรงนั้นเข้าไปเชียงคานอยู่ประมาณสักไม่เกินสี่สิบนาที
มันไม่อร่อย
ไม่กินอย่าง
มา
ละนิดละนิด
หมด
อะไร
ไม่อร่อยเลย
อร่อยแม่กินจนหมดเลย
แม่ก็กินไป สิขมิ้นนะกินให้หมดเลย
แม่ชอบกิน
หนูไม่ชอบกิน
ที่บ้านแม่ปลูกเยอะกิน ผักสมุนไพร
ไม่ชอบกิน
ผักกิน กิน อยู่ในรั้วกินอืม
อยู่ ซี เอ็น พี ปลูกอะไรกินเองบ้าง
อะไรนะ
อยู่ ซี เอ็น พี ซี เอ็น พี เฮาปลูกอะไรกินเองบ้าง
หลายอย่างมะเขือ พริก แต่กลับไป ตะตะกี้เนี่ย ดอกแคร
ตายแล้ว
แม่อยากรู้ว่าใครแต่งเก่งก็ไม่รู้ โค่นมาทั้งต้นเลยยังไม่ออกดอกยังไม่ออกใบ ตอนนี้
ตายแล้ว
อยากรู้ว่าใครแต่งเก่งก็ไม่รู้ โค่นมาทั้งต้นเลยยังไม่ออกดอกยังไม่ออกใบอยู่ตอนนี้ กระตือรือร้นนะคะ
ที่สี่
โอเคขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวทานน้ำพริกก่อนนะคะแม่